พ่อแม่คือบุรพาจารย์ของบุตร เคยได้ยินไหมคะว่าครูคนแรกของลูกก็คือพ่อแม่ จริงค่ะ และค่ะ ลูกก็เป็นครูของเราเช่นกันค่ะ ทำไมวันนี้แม่โก้ถึงมาพูดถึงเรื่องของใครเป็นครูครูเป็นใคร ก็เพราะว่า แม่โก้อยากให้หลายๆท่านนะคะ ที่มีความรู้สึกว่า วิตกกังวล มีความท้อว่าลูกเราเป็นออทิสติก ลูกเราเป็นเด็กพิเศษ แต่จะบอกค่ะ แต่แม่โก้อยากจะบอกว่าอีกมุมนึงนะคะ ลูกได้เป็นครูเราค่ะ ได้สอนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเรามากมายนะคะ แม่โก้จะยกตัวอย่างของที่บ้านให้ฟังนะคะ มิกกี้เป็นครูของทุกคนในบ้านเลยค่ะ เป็นครูยังไง เริ่มต้นจากคุณยายเลยค่ะ สอนคุณยายในเรื่องของการให้รู้ปล่อยวางค่ะ เมื่อก่อนนะคะ คุณยายเลี้ยงมิกกี้มาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ เนื่องจากเป็นหลานคนเดียวนะคะ แม่โก้ก็เป็นลูกคนเดียว มิกกี้จะทำอะไรนะคะ อย่าไม่ได้อย่า อันนู้นอันนี้ไม่ได้เลยค่ะ คือวิตกกังวลว่าหลานจะได้รับอันตราย กลัวหลานจะทำอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าห้ามมิกกี้ไปซะทุกอย่างเลยค่ะ ขนาดไปสนามเด็กเล่นนะคะ ต้องสวมถุงเท้าค่ะ ใส่ถุงเท้าออกไปเดินค่ะ ดูสิคะ อันนี้ก็คือว่าด้วยความเป็นห่วงหลานนะคะ คือห่วงมากเกินไป ก็ไม่รู้จักปล่อยวางค่ะ จนกระทั่งเมื่อล่าสุดที่ผ่านมาค่ะ วันลอยกระทงค่ะ ก็มีการทำกระทงกันนะคะ ทีนี้ค่ะ แม่โก้ก็ใช้ไม้กัดนะคะ ในการที่จะเสียบดอกไม้ แล้วดอกไม้มีเนื้ออ่อนใช่ไหมคะ เวลาเสียบ ไปของไม้กัด มันก็จะแหลมโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็ เป็นเรื่องนึงที่สอนเราได้เลยค่ะ ในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดกับลูกแล้ว แม่โก้ก็ลืมนึกไปถึงตรงนั้นว่าเราควรจะบอกวิธีการกับลูกค่ะ มิกกี้ก็จัดการกับดอกไม้กับไม้กัดเลยค่ะ แล้วก็เสียบลงไปค่ะ แล้วเอามือกดค่ะ ด้านปลายแหลมค่ะ โผล่ขึ้นมาเต็มที่เลยค่ะ แต่ไม่ถึงกับขั้นเลือดนะคะ มิกกี้ก็แบบ คือนี้มิกกี้จะเป็นเด็กที่ บอกเจ็บไม่ค่อยเป็น จะใช้แบบแสดงอาการ อย่างนี้นะคะ แม่ก็เราก็นี่แหละค่ะ ในเรื่องของการบอกคำศัพท์ลูกได้ด้วยในเรื่องของอารมณ์นะคะ มิกกี้เป็นยังไงลูก เป็นยังไงครับ คือถ้าจะให้ลูกพูดคำว่าเจ็บออกมานะคะ เขาก็ไม่พูด เราก็เลยต้องบอกว่าเจ็บใช่ไหมลูก อย่างนี้เจ็บใช่ไหม มิกกี้ก็จะพูดว่ามิกกี้เจ็บ ก็เห็นไหม มันก็มีการแทรกอะไรเข้ามาเรื่อยๆเลยเวลาเราทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ประเด็นที่ว่าคุณยาย รู้ในเรื่องของรู้ปล่อยวางได้ยังไงนะคะ ก็ ทีนี้ปุ๊บคุณยายเห็นมิกกี้เจ็บแม่โก้ก็โดนเลยค่ะเทศนาหนึ่งกันค่ะทำไมให้ลูก ใช้ไม้อย่างนี้ทำไมไม่เสียบเองก็คือตาม เป็นเรื่องปกติของคุณยายกับแม่โก้นะคะทีนี้ค่ะ แม่โก้ก็สอนมิกกี้ค่ะบอกมิกกี้แม่ขอโทษนะลูกแม่ไม่ได้บอกนะครับมิกกี้เลยต้องเจ็บ ก่อนที่แม่โก้จะบอกลูกในการเปลี่ยนวิธีการแม่โก้ก็จะต้องบอกด้วยว่าทำไมนะคะถึงมีการเปลี่ยนจากแบบนี้เป็นแบบนี้ ก็ทำให้มิกกี้ดูว่าเวลาเสียบจับด้านข้างแล้วก็เสียบนะคะหลังจากนั้นมิกกี้ก็ทำแบบวิธีที่แม่โก้บอกก็คือว่ารู้ว่าตัวเองเจ็บอะนะก็เลยเปลี่ยนวิธีการค่ะก็มาเสียบเสียบเสียบคุณยายก็ชำเลืองมองค่ะ ก็ยังปล่อยให้ทำกิจกรรมกันต่อไปทีนี้ค่ะ อันนี้ก็ พอคุณยายสังเกตเห็นว่าแม่โก้ได้สอนลูกสำเร็จนะคะก็ถัดมาเลยค่ะเหตุการณ์ใกล้เคียงกันมิกกี้ก็จะกินไมโลค่ะชอบกินไมโลร้อนๆมิกกี้ก็จะวิ่งไปเข้าครัวค่ะโดยปกติทุกครั้งก่อนหน้านี้นะคะคุณยายจะต้องวิ่งตามค่ะแล้วก็บอกไม่ต้องเดี๋ยวยายทำเองยายทำเองหรือไม่ก็เอามือไปช่วยประคองหลานนะคะเพราะว่ากลัวน้ำร้อนจะลวกทีนี้ค่ะ วันนั้นค่ะ มิกกี้เดินเข้าไปในครัวค่ะแล้วจะไปกดน้ำร้อนคุณยายไม่เดินตามค่ะแล้วบอกเอาแม่วันนี้แม่ไม่ตามมิกกี้ไปเหรอ ยายก็บอกว่าไงรู้ไหมคะยายก็บอกว่าให้มันโดนเจ็บซะมั่งมันจะได้รู้ว่ามันร้อนอ้าวเห็นไหมคะจะบอกว่า นี่แหละค่ะสิ่งที่ มิกกี้ได้สอนคุณยายในเรื่องของการรู้ปล่อยวางค่ะจากที่คุณยายไม่เคยในเรื่องของการปล่อยวางในเรื่องของหลานนะคะก็สอนได้นะคะ ทีนี้ มา ในกรณีของแม่โก้ค่ะ แม่โก้เป็นคนที่ห่วงเรื่องความสวยความงามมากค่ะต้องเป๊ะค่ะเวลาออกจากบ้าน ก็วันอาทิตย์นะคะ น้องมิกกี้จะไปฝึกกระตุ้นพัฒนาการฝึกพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แม่โก้ก็ด้วยความที่ เวลามันจะล่าช้าถ้าเกิดว่าเราแต่งตัวทีหลังลูกใช่ไหมคะแล้วก็แต่งตัวก่อนค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเสร็จหมดแล้วค่ะก็เหลือมิกกี้เป็นคนสุดท้ายที่จะต้องอาบน้ำให้ใช่ไหมคะ แม่โก้ก็อาบน้ำปกติอาบน้ำมิกกี้แม่โก้จะไม่เลอะแล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไปนอกบ้านมันจะใช้เวลาค่อนข้างจะเร็วนะคะเพราะมิกกี้เขารู้ค่ะว่าเขาจะได้ออกนอกบ้าน ทีนี้ปุ๊บระหว่างที่มิกกี้อาบน้ำอ่ะเขาก็จะมีการเขาชอบมิกกี้ชอบเล่นไอ้ที่ฉีดก้นให้เป็นน้ำพุ่งออกมานะคะ คือแม่โก้ก็เข้าไปในจังหวะนั้นพอดีเลยค่ะมิกกี้เขาก็หันมาหาแม่แต่ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งคุณแม่นะคะเนื่องจากเป็นความพลาดในการเล่นนะคะก็ฝักบัวค่ะก็หันมาหาแม่โก้เลยค่ะ ปื๊ดเลยค่ะ ทั้งตัวเสื้อผ้าหน้าผมคิ้วตาปากหมดเลยค่ะ ไม่มีชิ้นดีค่ะนะคะ ทีนี้ปุ๊บ แต่ก็มีการตกใจกันแล้วก็ร้องนิดนึงแบบกรี๊ดธรรมดากรี๊ดตามภาษานะคะ เอ้าทีนี้ปุ๊บแต่ถ้าเป็นแม่โก้คนเดิมนะคะมิกกี้ทำไมแบบโอ้ แล้วประมาณว่าลูกผิด แต่แม่โก้คนใหม่ แม่โก้ที่ลูกได้สอนในเรื่องของความอดทน พอแม่โก้ตกใจแล้วร้องนิดนึงแล้วแม่โก้ก็คิด แล้วเราเข้ามาทำไมตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าลูกถือน้ำถือที่ฉีดก้นอยู่แล้วเราทำไมไม่ดูอ่ะ คือในหัวนี่สอนตัวเอง เปียกก็เปียกแล้วยังไงเสื้อผ้ามันมีชุดเดียวเหรอใครจะไปรู้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราใส่ชุดนี้สีนี้ไม่มีใครมาจำหรอกค่ะแล้วผมยังไงไดร์เป่าผมก็มีก็เป่าเอาก็แค่นั้นแหละค่ะนี่แหละค่ะ ทำให้แม่โก้นะคะ มีความอดทนโดยไม่รู้ตัวจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะในการเลี้ยงมิกกี้มานะคะ เราสอนให้ลูกอดทน สอนให้ลูกมีความพยายามนะคะสอนให้ลูกรู้นั่นรู้นี่แต่ตัวเราล่ะทำได้หรือยังนี่แหละค่ะสิ่งที่มิกกี้สอนในเรื่องของความอดทนสำหรับแม่โก้นะคะ มีคุณยายมีแม่โก้เหลืออีกคนนึงค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อกับมิกกี้นี่จะเป็นอะไรที่พอได้เวลาตกเย็นเลยนะคะ6 โมงถึงทุ่มนี่จะเป็นเวลาของเขาเลยค่ะ เวลาของเขานี่ไม่ได้เล่นกันนะคะงุงงิงงุงงิงงอแงกันบึ้งบังบึ้งบังคืองอนกันมั่งสะบัดหน้าอะไรใส่กันมั่ง เพราะว่า ตอนแรกแม่ก็คิดว่าทำไมมิกกี้กับพ่อชอบมีปัญหากันช่วงเย็นจริงๆแล้วอ่ะเป็นพฤติกรรมเรียกร้องความสนใจค่ะพอมิกกี้ทำกับพ่ออารมณ์เสียใส่พ่อไม่ว่าพ่อจะผิดหรือถูกอะไรก็ตามแม่ก็จะบอกเหมือนเราจะคอยเป็นกรรมการเข้าไปห้ามอ้าวเรียกร้องความสนใจจากแม่ได้แล้วยายก็อีกค่ะยายก็บอกอ้าวทำไมต้องทำให้ลูกอารมณ์เสียล่ะอ้าวเห็นไหมคะเรียกร้องความสนใจจากคุณยายมาได้อีกเพราะว่ามันเป็นเวลาเดียวกันตลอดเลยค่ะช่วง6 โมงถึงทุ่มหนึ่งเราก็รู้แล้วว่าเป็นพฤติกรรมที่ลูกเรียกร้องความสนใจแต่ทีนี้ มิกกี้สอนคุณพ่อในเรื่องของอะไร ในเรื่องของ รู้เข้าใจและรู้วิธีการ ยังไงคือคุณพ่อจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดจาอ่อนหวานไพเราะแต่ไม่ได้พูดหยาบคายนะคะแต่เป็นคนเสียงห้วนๆสั้นๆยกตัวอย่างนะคะก็วันนั้นน่ะช่วงค่ำๆก็ยางมอเตอร์ไซค์รั่วใช่ไหมคะคุณยายให้คุณพ่อไปเติมลม พอไปเติมลมปุ๊บก็ต้องหมุนไอ้ตัวที่อุดไอ้ตรงลมออกใช่ไหมคะก็หยิบจุกออกมาพอหยิบจุกออกมาเติมลมเสร็จปุ๊บ ด้วยอะไรก็ไม่ทราบเพราะตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะก็ได้ยินเสียงค่ะได้ยินเสียงคู่นี้เลยค่ะ โดยปกตินะคะ คุณพ่อค่ะ จะบอกกับมิกกี้ คือมิกกี้จะใส่ผิดท่านะคะ คุณพ่อถ้าเป็นคุณพ่อคนเดิม คุณพ่อจะบอกว่าใส่อย่างนั้นมันก็กระเด็นสิคุณพ่อก็จะพูดแบบนี้ แต่มิกกี้เป็นเด็กที่สไตล์ที่ว่าใครพูดเสียงแข็ง ใครเน้นเสียง หรือเสียงดัง มิกกี้จะไม่ชอบแล้วอารมณ์จะมาทันทีเลยค่ะ ทีนี้ปุ๊บอะพอคุณพ่อบอกว่าคุณพ่อเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนเองนะคะ แต่ว่าตอนนั้นน่าจะเริ่มคิดแล้วค่ะว่าเป็นเวลาที่มิกกี้จะมีพฤติกรรม คุณพ่อก็พูดว่า ฟังนะคะ คุณพ่อเปลี่ยนเป็นพูดว่า มิกกี้ใส่อย่างนี้ก็กระเด็นสิครับ เห็นไหมคะ มิกกี้ก็หัวเราะแก๊ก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 ถ้าเกิดว่าคุณพ่อพูดแบบเดิม ใส่อย่างนั้นก็กระเด็นสิ จบค่ะ แม่โก้ชื่นชมคุณพ่อในเย็นวันนั้นมากเลยค่ะ แล้วก็บอกคุณพ่อว่า รู้ไหมว่าวันนี้ทำดีมาก ตัวเองทำดีมาก เห็นไหมคะ มิกกี้ได้สอนทุกอย่างเลยค่ะนะคะ แค่นี้ไม่พอค่ะ สอนถึงครูประจำชั้นด้วย ครูประจำชั้นนี่บอกเลยค่ะว่ามิกกี้ไม่ได้เป็นแค่ลูกศิษย์ค่ะ มิกกี้เป็นครูค่ะ สอนหลายๆอย่างให้คุณครูเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลเด็กพิเศษ เพราะคุณครูจะต้องมีโอกาสพบในรุ่นต่อๆไปนะคะ คุณครูชมมาเลยค่ะว่ามิกกี้เป็นครูของมิกกี้คนหนึ่งค่ะ ทีนี้ค่ะ ไม่ใช่สอนแม่ สอนคุณยาย สอนคุณพ่อนะคะ สอนคุณครูนะคะ สังคมค่ะ มีการจัดงานขายสินค้านะคะ ในเรื่องของเครื่องครัวที่ชลบุรีอมตะนครนะคะ เราก็พากันไปทุกปีค่ะ จัดปีละครั้ง ทีนี้มิกกี้จะไม่ชอบสังคมอะไรที่วุ่นวาย แล้วก็เป็นในลักษณะของจานชามไม่มีของเล่น เขาก็เดินออกมารอกับคุณแม่ข้างนอกรอคุณพ่อนะคะ ทีนี้สถานที่รอก็จะมีเก้าอี้ค่ะ 6 ตัว เป็นเก้าอี้นั่งรอเป็นชุดนะคะ ทีนี้ก็เป็นในเรื่องของสังคมนะคะ social distancing ก็คือว่านั่งตัวเว้นตัวกากบาทห้ามนั่งทีนี้ค่ะขอเท้าความไปนิดนึง ในเรื่องของทักษะทางสังคม ในเรื่องการใช้ชีวิตโควิดนะคะ ที่ว่าเวลาเรานั่งเราต้องนั่งสลับที่ใช่ไหมคะ แม่โก้ได้มีการสอนมิกกี้ที่บ้านค่ะ เก้าอี้ที่บ้านมีกี่ตัวเท่าไหร่ เอามานั่งเรียงหมดเลยค่ะ และแม่โก้ก็ทำไอ้สัญลักษณ์นะคะ สีแดงเป็นกากบาทตัวเว้นตัว ก่อนที่มิกกี้จะเปิดเทอม แล้วก็มีการซักซ้อมกันค่ะ มิกกี้นั่งตรงนี้นะ กากบาทห้ามนั่ง แล้วก็มีการซ้อมให้มิกกี้ไปนั่งให้ถูกเก้าอี้นั่งตรงไหนได้บ้าง มิกกี้ก็นั่งแล้วก็ลุกแล้วก็มาสลับ อันนี้คือเรามีการได้สอนในเรื่องของการทักษะทางสังคมให้ลูกด้วยนะคะ ในช่วงยุคโควิด ทีนี้ค่ะ เหตุการณ์มาค่ะ เก้าอี้มี6ตัว <coughs> แต่ว่ามีคนนั่ง4คน นั่นหมายความว่าต้องมีคนนั่งไม่ได้สับหว่างใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาเป็นคุณแม่กับคุณลูกค่ะ ทีนี้ไอ้เราก็ยืนเก้ๆกังๆกับมิกกี้นะคะ ทีนี้ปุ๊บพอไปยืนตรงนั้นปุ๊บ ก็มีคุณน้าค่ะ เห็นว่าเรายืนนานเนาะก็บอกว่ามานั่งมานั่งด้วยกันสิว่างสองที่ รู้ไหมคะว่ามิกกี้พูดว่ายังไง มิกกี้พูดว่ากากบาทห้ามนั่ง โอ้ เห็นไหมคะ สิ่งนี้แหละค่ะที่แม่โก้ภูมิใจในตัวลูกมากเลยค่ะ มิกกี้ได้ควักทักษะสังคมนะคะ ออกมาใช้ค่ะ แล้วคนที่นั่งอยู่ค่ะฮึบค่ะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ อุ้ยประมาณว่า คือเขาก็อายนะคะ แต่เราก็ต้องบอกว่าขอโทษนะคะ คือน้องเขาเป็นเด็กพิเศษค่ะ เขาจะพูดแบบตรงๆแบบนี้ละค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เขาก็ชื่นชมมิกกี้เขาสอนลูกดีจังอะไรก็ว่าไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ แม่โก้ถึงบอกว่าการที่ <coughs> ลูกเราเป็นเด็กพิเศษ เด็กออทิสติกนะคะ ก็มีข้อดีค่ะ ไม่ใช่ว่าลูกเราจะไม่ทันเขาช้ากว่าเขานะคะ เด็กพิเศษแล้วยังไง เด็กออทิสติกแล้วยังไง เราช่วยเขาได้ค่ะ อย่างน้อยถ้าลูกไม่หาย ลูกเราก็ใกล้เคียงคนปกติมากที่สุดนะคะ ดูอย่างน้องมิกกี้เป็นตัวอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องขอบคุณลูกค่ะ ขอบคุณลูกที่ลูกเป็นเด็กพิเศษที่ลูกเป็นออทิสติกค่ะนะคะ